นี่นะครับ วันนี้จะมาสุ่ม กาชาการ์ด ซึ่ง จะสุ่มของตัววาลคิรี่ ใช้เหรียญวาลคิรี่ 30,000 เหรียญมีครบเรียบร้อยแล้ว การ์ด 75% จะได้ตามนี้เรามาไล่ดูเลยตัวแมงทอง แมงทองอันนี้เป็นของการ์ดอาวุธ อันนี้ใส่ประดับเพิ่ม speed นะครับ เดรกอันนี้ก็ใส่อาวุธ ตัวนี้ใส่ประดับเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรลดร่าย เนาะ ทำให้ร่ายไวขึ้น อันนี้เพิ่มเจาะ 12% การ์ดโอซิริสใส่ประดับการ์ดโอซิริสใส่อาวุธ แล้วก็ 25% จะได้การ์ดสตูฟอันนี้ใส่เกราะเพิ่ม HP 30% ซึ่งเรามีแล้ว อันนี้ก็ใส่อาวุธเพิ่ม Attack Speed 75% การ์ดมูนไลท์ใส่รองเท้าตัวนี้ก็มีแล้วเช่นกัน อันนี้ใส่อาวุธ เนาะ การ์ดเดรก ทีนี้ถามว่าจะมาสุ่มตัวนี้เพื่ออะไร จุดประสงค์อย่างแรกคือจะเอาไปยัด สมุด ตัวนี้ เฮ้ย ยัดสมุดตัวนี้ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ในหน้าไหนอะไรยังไงบ้างเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มเนี่ยครับพอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันจะสามารถเพิ่มค่า base stat หรือค่า stat อื่นๆให้เราได้ เยอะแยะมากมาย นะฮะ ถามว่าคุ้มไหม โดยส่วนตัวตอนนี้ผมว่าไม่คุ้มหรอกกับเงินที่ลงไปมันประมาณล้านกว่า ล้านกว่าเพชรฟ้า คุ้มไหมไม่คุ้มหรอก ตีเป็นกลมๆเนี่ยประมาณเหรียญหนึ่งประมาณ500ในเนี้ยมัน507เนาะ507เพชรฟ้าก็ตีเป็น500แล้วกันอะ500ใช้ 30,000 เหรียญก็เท่าไหร่อ่ะ15ล้านเพชรชมพู ก็1.5 ล้านเพชรฟ้า1.5 ล้านเพชรฟ้าเอาไปทำอย่างอื่นอาจจะได้ค่า stat เยอะกว่านี้มั้งไม่คุ้มหรอกแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันผม อยากลองดู นะฮะอย่างแรกคือจะเอาไปยัดสมุดอย่างที่สอง มาสุ่มเนี่ยใจอยากจะได้การ์ดนี้ ที่สุดณตอนนี้ คือแดคูล่าตัวที่ เพิ่มHP เอาไปใส่ผ้าคลุม เพิ่มเลือด 30% นะครับ รองลงมาก็คือตัวนี้การ์ดเดรก ผมมีแล้วใบหนึ่งแต่ว่าจะเอาไปยัดเพิ่ม ยัดอาวุธนะเพิ่ม ก็ไม่รู้ถ้าได้2ใบนี้ ได้2ใบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จ พร้อมจะใจเต้นไปกับผมหรือยังผมจะไม่เปิดทีละใบนะผมจะเปิดพั่วทีเดียว10ใบเลย จะกดตัวนี้ครั้งคูณ 10 3 2 1 กดแล้ว โชเดะ สไลด์ลงมา สไลด์ลงมาเฮียใจไม่กล้ากดสไลด์ อ่ะ ฟื้น ค่อยๆแล้วกัน เสียตังค์แพง แล้วยังไง แล้วยังไงต้องกดหน้าจอสินะ โป๊ะ ตูม ได้แดคูล่า ได้อะไรอีกอะ ได้เด็กด้วยโอ้โหประสบความสำเร็จได้ทั้งสองใบที่อยากได้เลย เสียดายการ์ดแดคูล่าไม่ซ้ำไม่งั้นจะได้เอายัดสมุด ถือว่าโอเค ถามว่าถ้าโดยมูลค่าเนี่ยคุณใช้เหรียญโอซิริส 30,000 เหรียญ ใช้มูลค่าเพชรฟ้าประมาณ 1.5 ล้านมาเปิดได้การ์ด10ใบเนี่ยการ์ดทอง10ใบ ถ้าเทียบมูลค่าในตลาดมันคุ้มอยู่แล้วนะครับมันคุ้มค่ามาก ยิ่งถ้าคุณยังไม่ได้การ์ดใบไหนเลยแบบสักใบเดียวนะคือมันคุ้มมากแต่ความไม่คุ้มคือ1กาชามันก็คือการสุ่ม ก็ไปเสี่ยงดวงเอาว่าจะได้การ์ดตรงกับที่คุณต้องการไหม2ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ฮะคือ rate มันแบบ มันไม่ได้ซ้ำใบ2ใบนะมันซ้ำให้ผมทีเดียว4ใบอะแล้วเป็นใบที่เนี่ย ไม่รู้ใครเล่นสายเจาะอาจจะ happy คือถ้าใครเล่นสายเจาะแล้วได้นี้นี่โอ้โหยิ้มเลยได้4ใบใส่ของครบ ใส่ประดับครบ3ชิ้นยัดสมุดอีก1อัน แต่สำหรับผมมันไม่ใช่